สวัสดีครับ ช่องครูแอร์คอมพิวเตอร์นะครับ วันนี้จะมานำเสนอวิธีการตัดส่วนที่ไม่ต้องการของวิดีโอออกนะครับ ยกตัวอย่างโลโก้ตรงนี้นะครับ เราจะเบลอเนาะเบลอหรือว่าตัดส่วนตรงนี้ออกนะครับอ่ะมาดูวิธีการกันเลยครับแบบง่ายๆ อันนี้ตัวอย่างวิดีโอนะครับ เราจะตัดตรงนี้ออกนะครับ ยกตัวอย่างสมมติว่าเราลืมไฟล์ต้นฉบับเนาะเราเราจะเอาโลโก้ตรงนี้ออกเนี่ย เอ๊ะ เราจะทำยังไงนะครับ หรือว่าใครที่ใช้โปรแกรมฟรีที่มีโลโก้ติดอยู่เนี่ย สามารถไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ อ่า ยกตัวอย่างตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นวิดีโอนะครับ เราจะตัดโลโก้ส่วนนี้ออกเนาะ อ่ะ เรามาดูกันเลยครับ
สวัสดีครับวันนี้
stop นะครับ ปิดก่อน จำชื่อนะครับ การตัดต่อวิดีโอการเรียนการสอน สองสองสอง นะครับ ดู อ่ะ ให้ทุกท่านนะครับ เข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ หนึ่งสองสาม แอป ดอท คอม นะครับ หนึ่งสองสาม s เติม s นะครับ .com นะครับ หนึ่งสองสาม แอป s ดอท คอม นะครับ ตรงนี้นะครับ เข้ามาแล้วนะครับ ท่านก็จะเจอลักษณะหน้าตาเว็บไซต์เป็นแบบนี้นะครับ มีหลายเมนูนะครับที่สามารถทำกับวิดีโอได้นะครับ วันนี้จะมายกตัวอย่างตรงนี้นะครับ การเอาบางบางส่วนออกนะครับของวิดีโอเนาะ เช่นโลโก้นะครับ ให้ remove ตรงนี้นะครับ เมนู remove logo นะครับ และมันจะขึ้นมาหน้าจอนี้ให้อัปโหลดนะครับ Open File นะครับ แล้วก็นำวิดีโอที่เราจะต้องการส่วนที่ตัดออกขึ้นมานะครับ เมื่อกี้ชื่อว่านี่ การตัดต่อการเรียนการสอน สองสองสอง นะครับ ก็กด Open นะครับ ระบบก็จะทำการอัพวิดีโอขึ้นมานะครับตรงนี้นะครับ และให้เลือกส่วนนะครับ มันจะขึ้นเป็นกากบาทแบบนี้เนาะ ให้เลือกส่วนนะครับ ส่วนที่เราจะเอาตรงนี้ออกนะครับ ก็แค่ไปเลือกส่วนตรงนี้เบลอไว้นะครับ เบลอไว้ตรงนี้เนาะ ระบบก็จะทำการประมวลเองนะครับ จากนั้นแล้วนะครับ ก็ให้กด เซฟนะครับ ตรงนี้นะครับ เซฟ กดเซฟนะครับ ระบบก็จะทำการเบลอนะครับ เบลอโลโก้ออกนะครับ หรือว่าลบตัดโลโก้ออกนะครับ เรามาดูผลงานเนาะ ถ้าเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ดาวน์โหลดมาโดยการกดเซฟนะครับอ่ามาแล้วนะครับกำลังโหลดนะครับอ่าเรามาดูว่าสิ่งที่เราโหลดมาแล้วนะครับ ที่เราเอาโลโก้ออกแล้วเป็นแบบไหนนะครับ ลองมาดู อ่าตรงนี้นะครับดับเบิลคลิกดูนะครับ เห็นไหมครับ เรียบร้อยแล้วไม่เหลือแล้วนะครับโลโก้ตรงนี้ อ่าลองดูนะครับตรงนี้นะครับ
สวัสดีครับวันนี้ ผมสุภาพบริบูรณ์นะครับ
นะครับจะดูเบลอๆเนาะนะครับแม็กสังเกตนะครับ
สารนิเทศนะครับ จะมานำเสนอวิธีการตัดต่อวิดีโอ
มันจะตั้งโดยอัตโนมัตินะครับ
นะครับ
จะคำนวณค่าต่างๆเนาะ ให้เบลอถ้าเป็นสีเดียวกันหมดอาจจะเนียบเลยนะครับแต่ถ้าเป็น ลักษณะพวกนี้นะครับมันจะเป็นการเบลอนะครับ เบลอส่วนที่ เราอยากเอาออกนะครับนี่ ทั้งคลิปเลยถ้าคลิปจะมีโลโก้ตรงนี้นะครับเราไม่ต้องการแล้วก็แค่ไปทำเหมือนเมื่อกี้นะครับ ก็จะหาย นี่ครับมันจะทำการคำนวณมาเองนะครับ เหมือนกับเราเบลอเนาะ อ่าเบลอโลโก้นะครับ อ่าโอเคนะครับทบทวนนะครับให้เข้าเว็บไซต์ที่นี่ตรงนี้นะครับเข้าเว็บไซต์อ่า ตรงนี้เลยนะครับ หนึ่งสองสาม แอป ดอท คอม นะครับแล้วก็ให้ไปเลือกที่ remove logo นะครับ มีเยอะแยะเลยนะครับมีเยอะแยะเลยนะครับลองเข้าไปดูเนาะ รวมทั้งหมดเลยเครื่องมือที่เราจะใช้ตรงนี้นะครับ หนึ่งสองสาม แอป ดอท คอม นะครับ วันนี้ช่องครูแอร์คอมพิวเตอร์แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องครูแอร์คอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ